โอ้โห
ตกไม่ได้ก็ได้กินเขานะ
<laughs> มันชัวร์อยู่แล้วครับ ทางนี้ตาดีอะนะ
ตาบอด
ไข่เต็มเลยเว้ย
ยังไงพี่เอาไหมไข่
เอาไปทำไม
เออไม่เอาไปกินเหรอไม่กินเหรอ
น่ากินยัง
เอาแล้วตัวมันตายแล้วไข่มันยังมีชีวิต
ตายแล้วครับ
ไม่ตายแล้วครับ
มันไม่น่า
เล่นมุกกับพี่ อุ้ยเชี่ยพี่ต้น
น้องรู้ได้ไงมีไข่
ก็มันมีไข่เมื่อกี้แล้วมันมีอสุจิ
ไม่แล้วน้องรู้ได้ไงตัวผู้
ก็มันมีอสุจิหรือว่ามันสองเพศวะพี่เห็นดิ
ผม
มันก็โม่อะไร
เอาอะไรเลยเห็นไหลทุกตัว
ก็ปกติแกแทงไหลอยู่แล้วผมว่า
ไหลทุกตัวผมแทงไหลทุกตัวครับ <laughs> ถ้าผมแทงนะไหลทุกตัว ทำ ซี่ก็ได้ครับไม่ต้องทำเยอะ
ทั้งสิ่งเนาะ
ซี่หนึ่งก็เยอะไปครึ่งหนึ่งก็พอครึ่งซี่ครับครึ่งซี่ ครึ่งซี่มันเยอะไป
ฮัลโหล
น้องโดนกินไหมปลาดิบอ่ะ
ไม่ได้เปิดวันแชทแต่เน็ตไม่มียาก
ฮะ กินใช่ไหมแล้วน้องกินไหมโอเคโอเคกินแล้วก็จะทำทั้งอาทิตย์นั่นแหละครับ <laughs> นึกว่าเขาไม่กินกันไงเราก็ไม่รู้
เออ
กูจะเมาคืนนี่แหละรอบนี้ไม่ได้เมาเบียร์หรอกดูแล้ว
โอ้คือไง
ตีไปหัวซังเลยพี่ตีไปหัวซังครับปลามันอยู่หัวซังมันอยู่รอบซังครับไอ้
บอกแล้วมามอตอนจบ
นั่นไง
จะกลับบ้านอยู่แล้ว
โทรตามไปส่งลูกโรงพยาบาลวะ
เอา
ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ เขาที่ร้านนี้เราเอานี่ไปทำซุปไหม
ไม่พี่ต่อไปขายปลาดิบนี่ตัวนี้
ผมไม่รู้แล้วว่าไอ้ก้างมันอะ
ไม่พี่
ทิ้งเลย
ทิ้งเลย
ก็น่าสนใจ
ปิด ความ
ไม่มีปลาเลย
มองแล้ว ไม่ได้เป็น ที่คือหอยดีกว่า ไปเจอ ไม่ไหว
อืม เฮ้ยต้องเอาปลาหางแข็งดิ เอาย่าง
เรา อาหาร
แข็งมันต้องตีไว้ที่หัวตั้ง
เดี๋ยว
นั้น
ครับ
นะคือครับ
ไม่น่าจะถึงไม่ถึงน้ำแข็ง
ไม่รู้ไม่รู้แต่ที่ต่อไปนั้นใส่กว่านี้อ่ะ
มันแช่นานไหมอันนี้ตัวนี้ล่าสุดกว่าที่เราได้
อืมหรือว่า
มันยังไม่ถึงน้ำแข็ง
เอ้าพอส่งแล้วไปกินอะไร
จิ้มอ่ะ
ปกติ
ไม่แล้วน้ำจิ้มเลย
งงหลาพอส่งแล้วไม่กิน
โศกอะไรวะ
สูบนู้ต้องตีไปที่คนไม่ไผ่
เนี่ยได้
ไอ้พอมันหลุดขาดบ่อยๆมันก็ชุด แทนที่ได้สักสองสามไหล เดี๋ยวเราเอาน้ำจิ้มใส่นี้ก็ได้
เพราะว่ามีนี่นะ
ฮะมีอะไร
พอเราเหยียดออกมันไม่กินนะ
พี่ต้นเอาซีฟู้ดไว้ไหน
อยู่ในเนี้ย อ่ะมันโดน เป็นไงบ้างจะดูครับ ไม่ต้องใส่แล้วมั้ง
อ๋อนั่นปลาลำ
นั้นน่าจะเป็นเสียดครับ
อ๋อมาเสียนะ
เรื่อยๆเลย
โอ้ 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 โอ้
ตกไม่ได้ก็ได้กินเขานะ
<laughs> มันชัวร์อยู่แล้วครับ
ไม่เอา
ตกมือเก่งจับฉลากเก่งวันนี้ <laughs> ดูกัน
ทดสอบทดสอบ
ครับ ได้เลยครับอาจารย์ มาจากตกเองกินเองครับสุดยอดไปเลย เป็นไงบ้างครับ น่าจะเป็นปลาเก๋านะ ของทางงั้นไปใช้อีกทีครับท่านปลาเก๋ามันจะมีความเหนียวนิดนึง จากทะเลบ้านเรา
อะไรไม่รู้ครับพ่อ